เอาละครับ วันนี้ อาหารมื้อเที่ยง ที่ใต้หอสายทาน โรงเรียนชุมพรปัญญานุกูลครับ สำหรับมื้อเที่ยงวันนี้สุดยอดของความอร่อยก็คือนี่ครับ แกงส้มปลากระพง แล้วก็ปลาทอด ตัวนี้ แล้วก็ ไข่เค็มสุดยอดที่ค่อยมานะครับ ซึ่ง เรามีในการทำแกงส้มปลากระพงนี่เรามีกะปิพิเศษ กะปิโดยที่เราไม่ต้องซื้อเอง เราไปเอาจากโรงครัวมา วิธีรับประทานให้อร่อยนะครับ ก็นี่ครับ ตักแกงเลยครับ ใส่ในนี้นะครับ เสร็จแล้วช้อนเข้าไปครับ1ช้อน ตามด้วยนี่ครับ ลูกเนียงลูกเนียงนี้นะครับ ภาษาเขมรเรียกว่าลูกเสนียง ดื่มนะครับ สุดยอด สุดยอดที่สุดในโลก แล้วท่านก็อย่าลืม อยากกินข้าวให้อร่อยต้องกินที่นี่หอสายทาน เราจะพบกันทุกเที่ยงนะครับ ก็มีหลวงไก่ก็จะมากินที่นี่ นะครับ หลวงไก่นักร้องบ้านนอก ตอนนี้ก็มา ทำงานก่อสร้างอยู่ที่ โรงเรียนชุมพรปัญญานุกูล นะครับ เดี๋ยววันนี้หลวงไก่จะมาอยู่เวร แล้วก็มีน้องๆจาก RS หลายๆท่านมานั่งกินแกงส้มที่นี่ คืนนี้ นะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวผมกินอันนี้ก่อน ตามด้วย ลูกเสนียงเปลี่ยนใจเป็นมันเปลี่ยน เป็นภาษาเขมรครับ ภาษาใต้คือลูกเนียง หรือถ้าเป็นภาษาถิ่นเรียกลูกเนียงลูกเนียงเบาลูกเนียง นะครับ ติดตามผมได้เลยครับ มื้อนี้สุดยอดที่สุดในโลก ขอบคุณครับ